คุณรู้ไหมว่า AEC มันคืออะไร แล้วทำไมคนบางคนไม่อยากเข้าใกล้ ปิดหู ปิดตา ไม่อยากได้ยิน คล้ายเหมือนกับสัตว์ประหลาดมาทำลายโลกยังไงอย่างนั้น ดิฉันว่าคุณคิดผิด เพราะ AEC เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่เข้าใจและยอมรับคุณได้ทุกครั้งที่คุณมีปัญหา เพราะฉะนั้นเรามาสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนคนนี้ของเรากันดีกว่า ชื่อจริงของ AEC ก็คือ ASEAN Economic Community แต่ถ้าจำยากก็ไม่ต้องจำหรอกค่ะ เรียกสั้นๆว่า AEC ก็พอ ทำไมเราจึงต้องคบเพื่อนคนนี้หรอคะ ก็เพราะว่า AEC จะเป็นการรวมตัวทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้ง 10 ประเทศ พูดง่ายๆว่าเราจะได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีก 10 ประเทศเลยล่ะค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็เก่งคนละแบบ อย่างบรูไนก็เก่งเรื่องน้ำมัน กัมพูชาเก่งเรื่องสิ่งทอ อินโดนีเซียเก่งเรื่องถ่านหิน ลาวเก่งเรื่องเหมืองแร่ มาเลเซียถนัดเรื่องธุรกิจโฆษณา พม่าไม้เยอะ ฟิลิปปินส์เก่งเรื่องการศึกษา สิงคโปร์เป็นมือหนึ่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ เวียดนาม โดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวและโรงแรม ส่วนไทย เราแม่นยำเรื่องเกษตรกรรม คิดดูถ้ามาอยู่รวมกัน ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ไม่ยาก เพราะเราใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก จุดสุดยอดของเป้าหมายที่เราต้องมารวมตัวกันก็คือ การเป็นภูมิภาค ที่เป็นการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกัน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ และเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง และเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่มีการผลิตเดียว ที่จะต่อกรแข่งขันกับคู่แข่งทางการค้า ได้มากกว่าคนเดียว เปรียบเสมือน คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย และให้สอดคล้องเหมือนกับเศรษฐกิจทั่วโลกได้อย่างง่ายดาย และเพื่อให้เป็นเพื่อนที่เหมือนญาติสนิท AEC ก็มีเป้าหมายในการเปิดเสรีการค้าจากเพื่อนๆของเราทั้งหมด โดยการยกเลิกภาษี ข้อดีก็คือ เราอาจจะเห็นสินค้าใหม่จากประเทศเพื่อนบ้านเรามากขึ้น อย่างเช่น เสื้อผ้า โทรศัพท์ ทีวี แถมยังถูกลงกว่าเดิมเยอะ เพราะเขายกเว้นภาษี เปิดเสรีบริการเครือข่ายโทรคมนาคมทั้ง 10 ประเทศ พูดง่ายๆ ก็คือจะติดต่อหรือโทรศัพท์ หรือจะเมาส์มากน้อยแค่ไหน ก็ง่ายเหมือนคุยอยู่ใกล้กับเพื่อนข้างบ้าน ส่วนใครอยากจะไปทำงานกับเพื่อนในประเทศไหนใน 10 ประเทศ ก็ทำได้ตามสบาย หรือเพื่อนอยากจะมาทำงานที่บ้านเรา ก็ทำได้อย่างเสรี หรือไม่ใครอยากไปทำธุรกิจสปา โรงแรม หรือธุรกิจไหนๆใน 10 ประเทศ ก็ทำได้ เพราะเราเป็นเพื่อนกัน เพราะคำว่า AEC คือเพื่อน มันคือมิตรภาพที่ไม่มีขอบเขตที่สิ้นสุด เพียงแต่ว่า เราจะพร้อมที่จะเปิดใจ เปิดโอกาสเพื่อนคนนี้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับคนไทยทุกคน ในปี 2558 มาลุ้นกัน